Watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. ขอบคุณ AI สวัสดีค่ะ พี่ยู Merry Christmas Merry Christmas พี่น้อง Merry Christmas Merry Christmas ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจ ขึ้นไลฟ์ไว้ก็สิไปเฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะบัดนี้ อากาศคือร้อนแท้เนาะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกไลค์ทุกเลิฟ Merry Christmas Merry Christmas ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ โอเค สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง3 ล้านดวงใจ ขอบคุณทั้ง3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสลดคันคอ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บชั่วโมงค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บชั่วโมงค่ะ